ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ น้องนัทภัคณัทหนึ่งในนักแสดงสงครามหมอลำหรือว่าน้องคำนางนะครับ ออกมาขอโทษแฟนๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะเหตุนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ชื่นชมในความสามารถของน้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้น้องนัทภัคณัทครับทุกคนออกมาขอโทษแฟนคลับ แล้วออกมาขอโทษอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเข้าไปกด repost กันแบบรัวๆนะครับ ตอกย้ำความแรงของละครเรื่องสงครามหมอลำครับ ตอนนี้พี่ๆครับทุกคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยก็เคลื่อนไหวถึงอิงเพชรบ้านแพงกันหนักมาก หลังจากที่กระแสนะครับบิวจิตรยาตบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากครับทุกคนหนึ่งในนักแสดงสงครามหมอลำอย่างน้องคำนางครับทุกคนหรือว่าน้องนัทนั่นเองนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน้องบอกว่าขอโทษอุ๋งอิ๋งด้วยนะ ที่ปกป้องจากพี่บิวจิตรยาไม่ได้ เพราะว่าคำนางเองก็โดนเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนด้วย FC แฟนคลับนะครับได้เห็นข้อความที่น้องนัทเนี่ยได้โพสต์ปรากฏว่าไป repost กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ครับทุกคนกระแสเรื่องสงครามหมอลำเนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนครับเมื่อวานนี้ทางด้านคุณแอนนาเสือหรือว่าพับแพงนะครับได้ไปเจอบิวจิตรยาที่ร้านก๋วยจั๊บของบิวจิตที่จังหวัดขอนแก่นครับปรากฏว่าไปตบแก้แค้นครับทุกคนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆนักแสดงเนี่ยเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับพี่ข้าวทิพย์ธิดาดินครับทุกคนรวมถึงเมื่อวานนี้พี่นุชนุชนันครับได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันครับทุกคนหลังจากกระแสนะครับบิวจิตรยาเนี่ยตบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง fever นะครับต้องขอชื่นชมกับทุกคนน้องๆทั้งคู่เนาะเล่นได้สมบทบาทมากๆ โดยเฉพาะบิวจิตกับอุ๋งอิ๋งครับที่เป็นละครเรื่องแรกของน้องทั้งคู่ด้วยแต่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับทุกคนได้รับคำชมเยอะมากๆ และที่แน่ๆตอนนี้ครับทุกคน FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแห่แชร์คิวงานของบิวจิตรชริยานะครับแชร์ไปทำไมครับทุกคนแชร์บอกว่าจะเอาเปลือกทุเรียนไปให้ซึ่งคอนเสิร์ตของบิวจิตล่าสุดที่ผ่านมาบิวจิตได้กล้วยไปครับทุกคนซึ่ง FC แฟนคลับแกงหนักมากครับช่วงนี้อย่างที่บอกครับทุกคนว่าไม่ใช่หน้าทุเรียนเนาะเป็นหน้ากล้วยนะครับ FC แฟนคลับหากล้วยได้ ก็เลยเอากล้วยไปคล้องคอบิวจิตรชริยานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งบิวจิต fever จริงๆในตอนนี้นะครับแล้วก็น่าติดตามมากๆสำหรับละครเรื่องสงครามหมอลำแล้วก็วานนี้รู้สึกว่าจะได้ไปถึง 8.3 นะครับสำหรับละครเรื่องสงครามหมอลำเมื่อวานนี้ทางด้านพี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับทีนี้ครับทุกคนน้องนัทภัคณัทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกว่าคิดถึงน้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลย หลังจากจบจากกองละครสงครามหมอลำนี้ไปนะครับเรียกได้ว่าแฟนๆหรือว่า FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็คิดถึงบรรยากาศในกองถ่ายที่พี่ๆนะครับต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเป็นอย่างดีนะครับเชื่อว่า FC แฟนคลับทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวน้องมากๆครับทุกคนเนาะกับการก้าวไปอีกขั้นกับความสำเร็จในการแสดงนะครับทุกคนเป็นการแสดงละครเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเล่นได้สมบทบาทมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็ทำเพื่อ FC แฟนคลับจริงๆนะครับและสิ่งที่น้องเคยพูดเอาไว้ทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเผยว่าลาก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทน FC แฟนคลับนอกเหนือจากจะพัฒนาตัวเองครับแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้าเวทีรวมถึงในเรื่องของการแสดงผลงานต่างๆที่น้องพัฒนาตัวเองก็เพื่อ FC แฟนคลับนั่นแหละครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความสุขมากๆครับทุกคนกับการได้ชมละครที่อุ๋งอิ๋งเล่นนะครับวันจันทร์นี้แหละครับทุกคน1 ทุ่มตรงเนาะทางช่องวัน 31 หลายคนบอกว่าไม่ได้ชมทีวีมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับทุกคนตอนนี้พอลูกสาวได้มีโอกาสเล่นละครทางช่องวันนะครับก็มีการปัดฝุ่นเช็ดหน้าจอครับทุกคนเพื่อที่จะเปิดดูลูกสาวแบบเต็มๆจอทางช่องวัน 31 เนาะทุกคนบางคนก็ชมทางออนไลน์ก็มีนะครับทุกคนก็ถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับสำหรับเรตติ้งละครเรื่องนี้ทีนี้เห็นมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะว่าเรตติ้งละครเนี่ยเขาวัดจากอะไรอุ้มอิ่มข่าวกระแสใช่ไหมครับทุกคนแน่นอนว่าวัดจากคนดูแบบเรียลไทม์เลยนะครับทุกคนอย่างเช่นการดูทางออนไลน์เนี่ย 8,000 กว่าคนก็ 8,000 กว่าบ้านแล้วนั่นก็คือเรตติ้งที่เขาวัดกันที่ชมละครเรื่องนี้นั่นเองครับทุกคนไม่รวมกับทีวีนะครับก็จะได้ชมกันแล้วครับทุกคนสำหรับในวันพรุ่งนี้เนาะเห็นบอกว่ากำลังเข้มข้นเลยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยไม่แน่ใจว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างกับพรุ่งนี้นะครับทุกคนหลายคนบอกว่ารอติดตามผลงานของน้องนะครับสำหรับน้องใหม่ไต่ดาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มาพร้อมๆกับพี่นัทพัคนัทเนาะทุกคนซึ่งแน่นอนว่าแสดงด้วยกันเขาย่อมคิดถึงกันอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือคิวงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรันอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อคืนนี้น้องไปแสดงที่บ้านกุดน้ำใสใช่ไหมครับตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาอยู่เมื่อคืนนี้ตรงกับวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องไปปรากฏตัวก็คือ FC แฟนคลับก็คือแห่เข้าไปชื่นชมเข้าไปถ่ายคลิปถ่ายรูปกันเพียบเลยด้านหน้าเวทีสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนก็โอ้โหคนล้นสนามจริงๆนะเมื่อคืนนี้พ่อโจไม่ได้เดินทางไปด้วยนะลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่ดูแลแทนทั้งหมดเลยจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน่ารักมากๆจริงๆครับทุกคนแล้วก็น้องว่างเนาะทุกคนในส่วนของ 12 13 นี้นะครับแล้วก็ 14อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องไปแสดงที่บ้านโนนทันตำบลนาจารอำเภอสีชมพูนะครับจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ 15 ตุลาคมครับบ้านดอนหันตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น 16 บ้านโนนสำราญอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ 17 ตุลาคมเป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลรอบ 2 สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะเปิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดห้างโรบินสันตอนนี้เปลี่ยนสถานที่แล้วนะครับ 18 ตุลาคมครับทุกคนแสดงอยู่ที่บ้านขนวนนครตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ 19 ตุลาคม บ้านนาด้วงตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ 20 ตุลาคมวัดมัชฌิมงคลนะครับบ้านนากลางตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ 22 ตุลาคมบ้านเหล่าตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ 24 ตุลาคมครับทุกคนแสดงอยู่ที่โลตัสมีนบุรี ถนนสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครเป็นคิวของกำนันแกะนะครับ 25 ตุลาคมสวนน้ำดีดีปาร์คนะครับอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ 26 ตุลาคมครับทุกคนตลาดนัดคลองถมประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ 28 ตุลาคมครับทุกคนแสดงอยู่ที่บ้านหนองหอยตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ 29 ตุลาคมอยู่ที่บ้านเมงตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ 30 ตุลาคมบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบุญกฐินอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ 31 ตุลาคมบ้านไพรขาตำบลไพรขาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันที่นั่นด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆ 30 ตุลาคมนี้งานบุญกฐินที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ฝากพ่อแม่ด้วยเนาะใครที่อยากจะร่วมบุญทำบุญกับน้องครับก็สามารถ ไปทักไปได้เลยที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจตอนนี้รู้สึกว่าจะมีบัตรกฐินขายแล้วก็จำหน่ายอยู่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ใครที่จะไปชมหน้างานก็ขอให้ทุกคน plan ดีๆเดินทางด้วยความปลอดภัยหาโรงแรมหาที่พักดีๆด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับวันที่ 30 31 มีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ตั้งองค์กฐินวันที่ 31 แห่ไปวัดหนองคูนะครับโดยรถแห่ไทยรถแห่ของเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มนั่นแหละครับทุกคนที่จะแห่ไปแล้วก็รอติดตามชมบรรยากาศความสุขได้เลยแต่ที่แน่ๆมิของกระแส plan ไว้ว่าจะไปครับทุกคนวันที่ 31 นี้ก็เหมือนกับจะเป็นการตั้ง ต้นกฐินไปกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันที่ 31 ตุลาคมก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนฝาก FC แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนครับก็ขอทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ